นก จันทาทองครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวชนกจันทาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หารือด้วยกันสองเรื่องค่ะเรื่องแรกลำห้วยเกียมตื้นเขินมีวัชพืชปกคลุมค่ะด้วยลำห้วยเกียมนั้นเป็นลำห้วยขนาดใหญ่มีพี่น้องประชาชนใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำลำห้วยนี้หลายหมู่บ้านด้วยกันหมู่หกหมู่สิบหกหมู่แปดหมู่เจ็ดหมู่สิบสี่ตำบลนาหนังอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายใช้ประโยชน์ร่วมกันถึงห้าหมู่บ้านและยังมีอีกหลายหมู่บ้านของจังหวัดอุดรก็ใช้แหล่งน้ำนี้เช่นกันค่ะ แหล่งน้ำนี้เราใช้ในการเพื่อผลิตน้ำประปาและเพื่อการเกษตรปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้คือลำห้วยมีความตื้นเขินและมีวัชพืชปกคลุมหนา ทำให้กักเก็บน้ำได้น้อยประชาชนกังวลว่าหน้าแล้งที่จะมาถึงนี้น้ำจะไม่เพียงพอในการผลิตน้ำประปาและใช้เพื่อการเกษตรดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เข้าไปช่วยไปแก้ไขและบรรเทาทุกข์ด้วยค่ะเรื่องที่สองถนนเชื่อมระหว่างตำบลไม่เคยได้รับการดูแลปรับปรุงแก้ไขมาหลายปีแล้วค่ะเป็นถนนเส้นทางจากบ้านนาตาลตำบลจุมพลอำเภอพลวิสัยเชื่อมไปยังบ้านกุดแคนตำบลวังหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายลักษณะถนนมีความยาวประมาณห้ากิโลเมตรถนนเป็นลักษณะถนนถนนลูกรังเป็นหลุมเป็นบ่อยิ่งหน้าฝนประชาชนเดินทางด้วยความยากลำบากค่ะดิฉันนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบให้เข้าช่วยไปทำเป็นคอนกรีตหรือลาดยางเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายของเราให้ดีขึ้นด้วยค่ะกราบขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ครับ